เจน้ำการค้ารับเติมเกม eFootball ปลอดภัย เติมไว แถมยังถูกกว่าเติมเอง เยอะ เพจแท้ต้องลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ
รีวิวครับลัง Doue momentum dribbling นะถ้าเวลตันรวม booster เนี่ยจะอยู่ที่ ร้อยสาม แต่ว่าเราทำตัน ร้อยห้า ได้เลยนะโอ้โห overall เนี่ยโคตรสูงนะอายุ สิบเก้า ร้อยห้า แล้วอะค่าพลังที่เป็นจุดเด่นจะเป็นเรื่องของการเลี้ยงบอลครองบอลนะครับแล้วก็พวกความเร็วเนาะเออการทำเกมรุก balance นะ kicking power stamina เนี่ยดีหมดเลยนะจ่ายบอลเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะจบสกอร์โอ้คมอยู่นะสำหรับแบบแปดสิบเอ่อแปดสิบหกนี่ใช้ได้นะและที่สำคัญนะที่ผมชอบเลยคือความแข็งแกร่งครับ เจ็ดสิบสาม เนี่ยไม่บางจะลองเปรียบเทียบกับร่าง Player of the Week ให้ดูนะ Overall เนี่ยต่างกันเยอะมากนะร่างใหม่เนี่ยทำเกมรุกเลี้ยงบอลครองบอลเนี่ยจบสกอร์ดีกว่านะแต่ว่าร่างเก่าจ่ายบอลดีกว่านะแล้วก็เกมรับนะครับตึงกว่านะก็ด้วยความที่มันเป็นร่างกองกลางนะจริงๆแล้วเออถ้าดูค่าพลังนะร่างเก่าอ่ะร่าง Player of the Week เนี่ยไม่ได้แย่นะแต่ว่าร่างใหม่เนี่ยมันจะสุดไปทางพวกเกมรุกเลยเนาะก็เปรียบเทียบกับอาซาให้ดูแล้วกันนะหลายคนชั่งใจนะว่าเฮ้ยแพ็ค Big Time อันนี้กับแพ็คอาซาเปิดใครดีนี่ดูค่าพลังนะไม่ต้องพูดนะครับว่าใครเก่งกว่าเนี่ย Doue เนี่ยคือเกมรับดีกว่าแต่ไม่จำเป็นนะครับตัดทิ้งได้เลยเนี่ยดูค่าพลังนะโอ้โหนะอาซาคือเหนือกว่าเยอะนะถ้าเกิดเลือกเปิดน่ะรู้แล้วคำตอบนะเลือกใครนะครับอาซากินขาดอยู่แล้ว สำหรับวิธีการมาเปลี่ยนค่าพลังของ Doue นะครับต้องใช้กับโค้ด booster นะถ้าอยากจะไป ร้อยห้า เนี่ยก็จะมีคนนี้นะครับที่ ร้อยห้า ได้แล้วก็มีเบคเคนบาวเออร์นะครับหลายคนน่าจะใช้นะถ้าเกิด booster ก็ boost สายเกมรุกธรรมชาติเลยนะครับอย่าง boost striker นะครับแค่นี้อัพ auto ก็ ร้อยห้า นะค่าพลังก็สวยนะครับแต่ว่าเผื่อใครที่อยากจะโมเครื่องปรับเปลี่ยนค่าพลังเนี่ยอาจจะไม่ชอบแบบนี้ใช่ไหมครับก็คือ dribbling มันเยอะไง dribbling มันเยอะลดลงเหลือ สิบ แล้วก็ไปเพิ่มโรเอ้ยเพิ่มเออ dex แล้วกันนะเพิ่ม dex แบบนี้นะทำให้ speed ต้นนะเออการทำเกมรุกนะ speed ต้น balance เนี่ยสามอันนี้แต่หลัก เก้าสิบ หมดนะครับผมว่า way เนี้ยสวยนะเพราะว่าค่าพลังแต่หลัก เก้าสิบ เยอะนะครับ Doue overall เนี่ยเยอะนะแต่ว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกับอาซาอย่างที่ผมเปรียบเทียบไป overall เท่ากับอาซาก็จริงนะแต่ว่าไส้ในเนี่ยคือสาย hole player เหมือนกันอะค่าพลังสู้อาซาไม่ได้เลยนะถ้าให้เลือกถ้าสมมติมีอาซาแล้วผมว่าข้าม Doue ได้เลยนะส่วน skill Doue เออในแอปมันยังไม่เสถียรเนาะถ้าเกิดต้องไปดูในตัวเกมนะ skill Doue ดีแล้วนะมีโซมี double touch เออมี skill ยิง skill จ่ายเนี่ยค่อนข้างโอเคแล้วก็ overall มากสุดในแพ็คนะสูงกว่าเดนเบเล่อีกก็ใครที่เป็นสาย full ปารีสนะครับหรือ full ฝรั่งเศสอ่ะผมว่าเปิดเก็บไว้ได้นะครับแต่ว่าใครที่เน้นการใช้งานจริงไปเปิดอาซาจะคุ้มกว่า